สวัสดีครับ มาเบิ่งคนหาปลาครับ พี่น้อง พุ่น โอ้ย ลงทุนขนาดครับพุ่น ลงไปในไฮ่นาครับ อันนี้เป็นนาที่เขาเจ้าเกี่ยวข้าวออกแล้วเด้อครับเด้อ พอดีน้ำมันขังครับ ประมาณหัวเข่านะครับเนาะ บัดนี้มันก็มีปลาขึ้นนะครับ มีปลา มีหยังครับ ก็นี่ครับ ฝูงปลาสิเบิ่งครับ อันนี้ปลาลูกคอกเด้อครับนะ ฝูงปลาลูกคอกครับ พู้น อันพู้นหาตีอยู่พู้นครับ หลังหมู่บ้านนะครับ อันนี้ก็เป็นหมู่บ้านครับ อันนี้อยู่ข้างหลัง ครับ บรรยากาศนะครับเนาะ โดยรวมครับ ครับ บรรยากาศโดยรวม